ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทนฮากรับผียังไม่ถึงระดับที่ต้องการ โฟกัสเกมลีกนัดสุดท้ายก่อนชิง เอฟ เอ เอริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่า พวกเขายังไม่ถึงระดับที่ต้องการ หลังการันตีจบท็อปโฟร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมยืนยันว่าขอโฟกัสกับเกมลีกนัดสุดท้าย ก่อนจะไปชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สุดสัปดาห์นี้ยูไนเต็ดจะเล่นเกมลีกนัดสุดท้ายของซีซั่นกับฟูแล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ก่อนจะไปชิงถ้วย เอฟ เอ คัพกับซิตี้ในสัปดาห์หน้า นี่ถือเป็นอีกถ้วยรางวัลที่ปีศาจแดงมีลุ้นในซีซั่นนี้ หลังคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองแล้วรายการหนึ่ง เทนฮากยอมรับว่ายูไนเต็ดพัฒนาขึ้นมากจากช่วงต้นซีซั่น แต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ ผมสบายใจที่นี่ ผมจำได้เลยว่ามันยากลำบากแค่ไหนหลังเกมที่สอง ที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ต่อศูนย์ เขากล่าวกับสกายสปอร์ต แต่เราสร้างทีมขึ้นมาด้วยสปิริตที่ยอดเยี่ยม การทำผลงานได้ดีในสนามซ้อม และคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการได้สำเร็จ เรายังไม่ถึงจุดที่ต้องการแต่เรากลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้แล้ว และผมคิดว่ามันคือก้าวที่สำคัญ นอกจากนี้เทนฮากยังกล่าวถึงจุดโฟกัสของพวกเขานับจากนี้ว่า เราต้องจัดการกับทีมในช่วงซัมเมอร์ สัปดาห์หน้านัดชิง เอฟ เอ คัพจะเป็นเหตุการณ์สำคัญ และเราจะทำสุดความสามารถ เราต้องเตรียมตัวกันให้ดี และทำให้ตัวเองมีโอกาสคว้าแชมป์ให้มากที่สุด วันอาทิตย์นี้เรามาโฟกัสกับมันกันก่อน แล้วค่อยมองไปถึงสัปดาห์หน้า และจากนั้นเราจะทำงานเบื้องหลังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของอันโตนี่แข้งตัวรุก ว่าจะฟิตช่วยทีมในเกมชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้หรือเปล่าหลังบาดเจ็บจากเกมล่าสุด แข้งทีมชาติบราซิลออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดที่ทีมเปิดบ้านชนะเชลซี แต่อยู่ในสนาม ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้นก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า หลังโดนเทรโวชโลบาอัดใส่ แม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามลุกขึ้นมาเพื่อเดินออกจากสนาม แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวต้องให้เจ้าหน้าที่หามเปลออกไป ทางปีศาจแดงจะประเมินอาการบาดเจ็บของอันโตนี่อย่างละเอียดอีกครั้ง แต่คาดกันว่าเจ้าตัวจะพลาดเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่จะเปิดบ้านเจอฟูแล่มในวันอาทิตย์นี้ และยังไม่รู้ว่าจะทันช่วยทีมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพในวันที่ สาม มิถุนายนหรือเปล่า ซีซั่นนี้อันโตนี่ถือเป็นกำลังหลักของเอริก เทนฮาก แม้ว่าจะโดนวิจารณ์เรื่องผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยลงเล่นไป สี่สิบสาม เกมทุกรายการ ทำได้ แปด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ มองเห็นภาพนัดชิง เอฟ เอ สิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูถลุงเชลซี ขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูไนเต็ดทะยานขึ้นไปอยู่บนอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีก และได้กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งอย่างแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากยัดเยียดความยับเยินให้เชลซีถึง สี่ต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และนี่คือสิ่งที่เด็กผีอย่างผมอยากจะบอก หนึ่ง ผู้มาเยือนอย่างสิงห์บลูเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสีย ว่าแล้วเปิดเกมรุกใส่แถมครองบอลบุกมากกว่าระดับ หกสิบ สี่สิบ เลยทีเดียว โอกาสถล่มตาข่ายก็มิใช่น้อย แต่จังหวะสุดท้ายพังพินาศมาก คือไม่ขาดก็เกิน ไม่เบาไปก็แรงไป พอจบได้ก็หนักไปทางยิงทิ้งกับยิงขว้าง เกมรับก็อุดมด้วยความผิดพลาด ขนาดปีศาจแดงใช้โอกาสเปลืองมากยังอุตส่าห์ได้มาถึง สี่ ประตู และหากคมกว่านี้ก็น่าจะมี หกถึงเจ็ด ประตูด้วยซ้ำ สอง แม้จะทำประตูได้แต่ผมหงุดหงิดง่ามตูดกับการเล่นของอองโตนี่มาร์คยาวอย่างจงหนัก ทั้งจับบอลกระชอก เดี๋ยวจ่ายบอลสั้นไป เดี๋ยวผ่านบอลเบาไป เลี้ยงก็ติดไม่เลี้ยงก็ยังติด แถมลื่นเสียหลักสลับกันไปมา โอ้ย สาม ชอบเอนโซ เฟร์นันเดสของเชลซีที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้ใช้ไหลเป็นบ้า โดยการเชื่อมเกมและคุมจังหวะพลางแจกจ่ายบอลอย่างแม่นยำ ทั้งลูกสั้นและลูกยาว เอาชนะผู้เล่นในแดนกลางของแมนเต็ดเห็นเห็นเลย มิดฟิลด์แบบนี้แหละที่เอริก เทนฮากต้องเอามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า สี่ สิ่งที่น่าดีใจคือกาเซมิโร่กลับคืนสู่ร่างเดิมอีกครั้ง โดยสองเกมล่าสุดทำสองประตูแถมจังหวะแทงลูกแบบไม่มองให้เจดอนซานโชหลุดเข้าไปทำแอสซิสต์ ต้องบอกว่าเหลือแดก ห้า อย่างไรก็ตาม ชนะเยอะก็จริง แต่เป็นเพราะความพังพินาศของเชลซีทั้งในเกมรุกและเกมรับมากกว่าความยอดเยี่ยมของแมนเต็ดนะครับ ขอโทษ หากเล่นได้แค่นี้แล้วไปเจอโคตรทีมหาการอย่างแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ ขอบอกนะครับว่าดากบรรลัยอย่างแน่นอน bonus track ขอบคุณพวกพี่ๆที่ช่วยเชียร์จนจบครึ่งแรกด้วยนะครับ เอริก เทนฮากเปิดเผยเหตุผลที่ให้มาคัส แรชฟอร์ดอยู่บนม้านั่งสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอเชลซี แรชฟอร์ดไม่ได้ลงเล่นในเกมที่เอาชนะบอร์นมัธหนึ่งต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากมีอาการป่วย แต่เขากลับมาซ้อมกับทีมได้ในช่วงกลางสัปดาห์ และมีลุ้นคัมแบ็กช่วยทีมแมตช์พบเชลซี ล่าสุดกองหน้าชาวอังกฤษมีชื่อเป็นตัวสำรองโดยที่จาดอน ซานโชยังรักษาตำแหน่งตัวจริงทางกราบซ้ายเอาไว้ได้ เมื่อถูกถามถึงการจัดทีมของเขาในเกมนี้ เทนฮากบอกกับสกายสปอร์ตว่าคุณไม่ใช่เก็บแต้ม แต่คุณต้องสมควรได้แต้ม เราต้องชนะเกมนี้และนั่นคือวิธีการเข้าสู่เกม เราต้องการให้แฟนๆ enjoy และต้องแสดงทัศนคติแห่งชัยชนะ เชลซีมีศักยภาพสูง พวกเขามีกลุ่มผู้เล่นที่โดดเด่นและดีมากๆ แต่มันไม่เกี่ยวกับพวกเขา มันเกี่ยวกับเรา เราต้องทำให้ได้ มันเป็นเกมของเรา เราไม่ได้มีม้านั่งสำรองที่แข็งแกร่งเสมอไปในฤดูกาลนี้ เรามีปัญหาอาการบาดเจ็บมากมาย โดยเฉพาะในแดนหน้า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆจากม้านั่งสำรองได้เสมอไปแม้ว่าเราจะทำได้บ่อยครั้ง แต่ตอนนี้เรามีตัวสำรองที่ดีจริงๆ กับกานาโช แรชฟอร์ด เวกฮอร์ส แม็กโทมิเน และเฟร็ด เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ และผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ หากคุณต้องการต่อสู้เพื่อจุดสูงสุด อี ที เอส แจ้งข่าวสัญญาใหม่แรชฟอร์ด เอริก เทนฮากเผยว่าบอร์ดบริหารแมนเต็ดกำลังทำงานในการเจรจาต่อสัญญามาคัสแรชฟอร์ดอย่างต่อเนื่อง ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเชลซีคาลอย สี่ต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยชัยชนะดังกล่าวทำให้ยูไนเต็ดคว้าสิทธิ์ไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแน่นอนแล้ว หลังจบเกมดังกล่าวสกายสปอร์ตสอบถามถึงสัญญาใหม่ของแรชฟอร์ด เพราะฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนั้น อี ที เอส ยังกล่าวถึงแผนงานเสริมทีมในซีซั่นหน้าว่าต้องรอให้เกมสุดท้ายในเวที เอฟ เอ คัพจบลงเสียก่อน พวกเรากำลังทำงานในส่วนนั้น ผมมีความรู้สึกที่ดีในเรื่องนั้น มาคัสต้องการอยู่ต่อ พวกเราก็ต้องการให้เขาอยู่ต่อไปด้วย เทนฮากระบุ พวกเราต้องพยายามทำงานในส่วนของทีมในช่วงหน้าร้อน สัปดาห์ต่อไป เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศดวลแมนซิตี้จะเป็นเกมสำคัญ และพวกเราจะทำทุกๆอย่างด้วยพลังของเรา พวกเราต้องเตรียมตัวให้ดีและมอบโอกาสที่ดีที่สุดในการคว้าถ้วยใบนั้นมาครอง ตอนนี้มาโฟกัสกันที่เกมวันอาทิตย์พบฟูแล่มจากนั้นก็สัปดาห์ต่อไป และหลังจากนั้นพวกเราจะทำงานในส่วนเบื้องหลังสำหรับฤดูกาลหน้า แมนยูจัดหนัก สาม ตัวตึง เปิดชื่อ สอง สตาร์ถูกฉุดสมทบเมาส์ สกายสปอร์ตประโคมข่าวว่าเอริก เทนฮากนายใหญ่ทีมแมนเต็ดมีแผนล่าตัว สาม สตาร์มาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ และตั้งความหวังว่าผีแดงจะเทคโอเวอร์สโมสรได้อย่างลุล่วง เพื่อที่เจ้าของใหม่จะได้ประเคนเงินให้ใช้จ่ายในการเสริมทัพแบบไม่ยั้งเทนฮากแสดงออกอย่างชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่าต้องการได้ศูนย์หน้าคนใหม่มาร่วมทีม เพื่อทดแทนการย้ายออกไปของคริสเตียโน โรนัลโด และมีแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมสเปอร์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขา อย่างไรก็ดีถึงขณะนี้แมนเต็ดถูกปูดว่ากำลังจะได้เมสันเมาส์กองกลางทีมเชลซีมาร่วมชายคา แต่นอกจากดาวเตะทีมสิงห์บลูแล้ว เทนฮากยังสนใจกระชากเดแคนไรซ์ขุนพลทีมเวสต์แฮมมาร่วมทีมอีกราย รวมทั้งหมดเป็น สาม นักเตะใหม่ที่เขาต้องการได้มาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกในซีซั่นหน้า ต่อการใช้เงินในการเสริมทีมกุนซือชาวฮอลแลนด์ยังต้องรอลุ้นว่าแมนยูไนเต็ดจะเทคโอเวอร์ได้อย่างลุล่วงในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ และไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟหรือชีคยัสซิมที่ได้เป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่ เขาก็มั่นใจว่าทั้งคู่ยินดีทุ่มเงินก้อนโตให้คว้าตัวสามเป้าหมายอย่างแน่นอน ในรายของเมาส์เชื่อว่าจะมีค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่ผีแดงอาจจะต้องรอดูว่าเชลซีจะแต่งตั้งมาริโซโปเชตติโนเข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่หรือไม่ เนื่องจากผู้จัดการทีมอาร์เจนไตน์อาจพยายามเกลี้ยกล่อมให้ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีต่อสัญญาใหม่ สำหรับไรซ์เชื่อกันว่าเขามีโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับอาร์เซนอล แต่เดอะแฮมเมอร์ไม่คิดขายให้ในราคาที่ย่อมเยาอย่างแน่นอน แม้นักเตะจะทำสัญญาสุภาพบุรุษกับสโมสรแล้วว่าให้ปล่อยตัว โดยเขาน่าจะถูกตั้งราคาขายสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ แม้ว่าทีมของเดวิดมอยอาจยินดีรับเงินน้อยลงไป บวกกับการแถมนักเตะพ่วงเข้ามา อย่างไรก็ดีหากเดอะกันเนอร์ไม่พร้อมสู้ราคาค่าตัวไรซ์ พวกเขาจะหันไปคว้ามอยเซสไกเซโดกองกลางทีมไบรตันแทน ซึ่งแม้นักเตะจะเพิ่งต่อสัญญาใหม่ออกไปแต่โรเบโต เดซาบีนายใหญ่นกนางนวลยอมรับว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์อาจจะย้ายสโมสรในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่จ่อลงเอยกับลิเวอร์พูล สุดท้ายแล้วสกายยืนยันว่าเทนฮากไม่ได้สนใจเนย์มาร์เหมือนอย่างที่เลอกิฟสื่อเมืองน้ำหอมประโคมข่าวแม้ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะหวังขายเขาก็ตามและต่อให้ชีคยัสซิมได้เทคโอเวอร์แมนเต็ดเขาก็ไม่คิดเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติบราซิลเหมือนที่สื่อฝรั่งเศสกล่าวอ้างแต่อย่างใด ผีต้องจ่ายหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรค่าตัวโอซิเมนนาโปลีแสดงความชัดเจนว่าต้องการค่าตัววิกเตอร์โอซิเมนในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีระเบิดผลงานในซีซั่นหลังจากทำไปยี่สิบแปดประตูและห้าแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดสามสิบเจ็ดเกมทุกรายการส่งผลให้นาโปลีได้แชมป์เซเรียอาไปครอง ฟอร์มดังกล่าวทำให้หัวหอกทีมชาติไนจีเรียเป็นที่สนใจของหลายทีมทั่วยุโรปและหนึ่งในนั้นคือปีศาจแดงซึ่งมีข่าวโยงมานานหลายเดือนแล้วล่าสุดอิลมัตติโนสื่อท้องถิ่นอิตาลีรายงานนาโปลียังคงชัดเจนในจุดยืนของตนเองและมีการแจ้งไปยังแมนเต็ดว่าต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรหากปรารถนาได้โอซิเมนร่วมทีมกรณีดังกล่าวถือเป็นเม็ดเงินก้อนโตที่ผีแดงไม่พร้อมจ่ายและพยายามต่อรองมาโดยตลอดแต่ฝั่งนาโปลีชัดเจนในส่วนนี้ซึ่งไม่มีท่าทีลดราคา โอซิเมนยังได้รับความสนใจจากเชลซีและไบเยิร์นมิวนิกแต่ทั้งสองสโมสรติดปัญหาในส่วนค่าตัวนักเตะเช่นเดียวกัน กองหน้าทีมชาติไนจีเรียมีสัญญาไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยทางนาโปลีพร้อมต่อสัญญาใหม่หากสามารถรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมในซีซั่นหน้า อี ที เอช ยันเทคโอเวอร์ยืดเยื้อไม่กระทบแผนเสริมทัพผี เอริก เทนฮากกำลังอยู่ในช่วงของการวางเป้าหมายเสริมทัพให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยืนยันว่าการเทคโอเวอร์ที่ยืดเยื้อจะไม่ส่งผลถึงแผนของพวกเขา กุนซือชาวดัตช์ไม่ทราบว่างบประมาณสำหรับเสริมทัพในซัมเมอร์นี้มีมากเท่าไหร่เพราะยังไม่มีความชัดเจนว่า เจ้าของสโมสรจะเปลี่ยนมือหรือไม่หรือไปอยู่ในมือใครตระกูลเกลเซอร์เปิดรับข้อเสนอขอซื้อสโมสรโดยมีเซอร์จิมแรดคลิฟและชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีพยายามยื้อแย่งสโมสรไปเป็นของตัวเองแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลย นั่นเลยกลายเป็นเรื่องซับซ้อนสำหรับเทนฮากกระนั้นเขาเชื่อว่าปัญหาดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อถามว่าเขาจะเดินหน้าเสริมทัพได้หรือไม่แม้อนาคตของสโมสรยังมีข้อสรุปเทนฮากตอบว่าได้นะนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่และเป็นหน้าที่ของเรา เราจะต้องทุ่มเทพลังและโฟกัสไปกับฤดูกาลนี้แต่แน่นอนว่าเราวางแผนไว้สำหรับอนาคตสำหรับฤดูกาลถัดไปและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนั่นยังหมายถึงการคุยกับฝ่ายแมวมองความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาและเจรจากับนักเตะ เมื่อถามต่อว่าพวกเขาจะเดินหน้าล่าเป้าหมายระดับท็อปได้หรือไม่หากการเทคโอเวอร์ยืดเยื้อถึงช่วงซัมเมอร์เทนฮากตอบว่าผมคิดว่าได้นะผมมาที่นี่ในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วและเราคุยกันถึงสิ่งที่เราทำให้กับทีมได้สิ่งที่เราจะทำด้วยการเสริมทัพ แล้วปีก่อนสโมสรก็คอนเฟิร์มให้เห็นว่าพวกเขาทำได้สำหรับผมแล้วผมไม่คิดว่ามีอะไรเปลี่ยนไปนะในซัมเมอร์นี้เราทำแบบเดิมได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ